สวัสดีค่ะ เห็นเปิ้นบ่คะพี่น้องจ๋าหิมะตกมื้อแรกแล้วค่ะนี่ เห็นบ่หัวขาวเลยค่ะพี่น้อง เป็นปุยฝ้ายวะคะนี่เดี๋ยวเปิ้นเอามือลอง เอามือลอง <laughs> เดี๋ยวเปิ้นเอามือลอง มื้อแรกก็พี่น้อง เบิ่งติละมาเด้อจ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวประเทศนอร์เวย์แถบขั้วโลกเหนือ ยินดีต้อนรับนะคะ <laughs> ตกใส่ขนตา <laughs> เดี๋ยวเปิ้นจะเก็บภาพให้เบิ่งอีกสักหน่อยนะคะนะเห็นบ่คะ <laughs> เอาน้ำแข็งเอาเอาน้ำเฮลูดอยมาโรยพี่น้องจ๋าแสบปันยังน้ำแข็งใส อันนี้คือดอกไม้ ดอกไม้เปิ่นปลูกไว้หน้าบ้าน ก็ตกไปอยู่ใต้หิมะแล้วค่ะ มีสองกอ นี่จ้ะ เดี๋ยวเปิ่นพาไปเบิ่งแปลงผักเนาะค่ะเนาะ ส่วนนี้คือแปลงผักเปิ่นนะคะพี่น้องจ๋า ตกไปอยู่ใต้หิมะแล้ว สิพาพี่น้องเบิ่งผักสลัด เปิ่นว่าเปิ่นจะเก็บนะคะ แต่เปิ่นเก็บบ่ทันแข็งแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเปิ่นสิภาพสั้นแน่เด้อค่ะ <laughs> ผักผักสลัดแช่แข็ง ลืมเก็บผักพี่น้องเอ้ยแช่แข็ง แข็งปกเลย แปลงผัก แปลงผัก อันนี้แปลงผักเปิ่นเนาะค่ะเนาะ ตกไปอยู่ใต้หิมะแล้วค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็แปลงผักอีก ว่าจะเก็บพี่น้องเอ๋ย เปิ้นลืม ตรงนู้นคือแปลงดอกไม้ นกเปิ่น นกเปิ่นแช่แข็งไปแล้ว เก็บนกก่อนค่ะ เก็บนกก่อน ฟลามิงโก้ เก็บฟลามิงโก้ก่อนนะคะ เก็บฟลามิงโก้ก่อนพี่น้อง มีอยู่สองตัวกำลังตกเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ชมจนจบเด้อค่ะ